สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การดูดวงชะตาโดยสายพันธุ์ไพ่ยิปซี พบกับผม MINKGIPSY TAROT วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดอยู่ในวันทั้ง 7 ประจำเดือนมกราคม ปีพ.ศ. 2564 วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับท่านที่เกิดวันศุกร์ สวัสดีครับ คนวันศุกร์ เราจะมาดูกันนะครับว่าจะมีเหตุการณ์สำคัญสำคัญอะไรเกิดขึ้นมาให้เห็นบ้างในเดือนมกราคม เริ่มต้นจากไพ่ใบแรกก็คือตัวเรา ไพ่ใบแรกที่ขึ้นมาก็เป็นถ้วย4ใบ ถ้วย4ใบในภาพเป็นรูปคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้เนี่ยเอามือกอดอกหมายถึงความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะมีรูปมือลอยโผล่มาจากก้อนเมฆ นะถ้วยหมายถึงความอุดมสมบูรณ์หรือนำความรักมาให้ ดวงชะตาของ คนที่เกิดวันศุกร์เนี่ยชะตาชีวิตก็นุ่มนวลสวยงามนะเป็นสัญลักษณ์ของดาวพระศุกร์ ดวงชะตามีถ้วยขึ้นมาก็ทายว่าช่วงนี้ดวงดีคือไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ส่วนถ้วย4ใบก็หมายถึงโชคเรื่องความรักก็จะมีคนนำความรักมาให้แต่เจ้าชะตาคือเป็นคนค่อนข้างมั่นอกมั่นใจในตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองค่อนข้างสูงคือเป็นคนช่างเลือกนั่นเอง ก็มักจะเลือกคนที่ใช่หรือคนที่ชอบที่เข้ามาชอบมาจีบที่รักชอบก็ไม่ได้คือที่ไม่ชอบก็มาจีบคือไม่พอใจนั่นเองถ้วย4ใบเป็นคนช่างเลือกอันนี้คือไพ่ใบแรก ส่วนไพ่ที่มาปิดตัวนี่ก็จะหมายถึงสถานการณ์ รอบด้านสภาวะรอบตัวที่มีผลกระทบต่อเจ้าชะตาโดยตรงนี่เป็นรูปดาวหรือเหรียญดาวหรือเหรียญนี่ก็เป็น ธาตุดินหมายถึงเงินทรัพย์ซึ่งจะให้โชคลาภทางการเงิน เรียกว่าคนที่ได้ไพ่10เหรียญเนี่ยนับได้10เหรียญ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เหรียญ10เหรียญเนี่ยถือว่าวาสนาสูงสุดทางการเงินเลยคือต้องดวงดีจริงๆถึงจะหยิบได้ส่วนมากคนที่ได้หยิบได้ไพ่ใบนี้ก็จะมีโชคลาภลาภลอยหรือมีโชคด้านการเงินการค้าขายการลงทุน เพราะฉะนั้นคนหรือท่านที่เกิดวันศุกร์ในเดือนมกราคมเนี่ยดวงนี้จะเริ่มเฮงตั้งแต่วันที่14มกราคมเป็นต้นไปนะไพ่ที่มาปิดตัวเนี่ย บางคนก็ญาติโอนสมบัติโอนมรดกตกทอดให้หรือบางคนก็มีเกณฑ์ได้ ซื้อขายที่ดินหรือได้ซื้อที่ดินแปลงสวยๆบางคนคู่รักหรือคนรักก็นำโชคลาภมาให้อย่างไพ่ใบถัดไปนี่ก็เป็นถ้วย Two of Cup หมายถึงสองสิ่งมาเจอกัน จะพบเพื่อนหรือมิตรที่ดีถ้าเป็นถ้วยเบอร์2ถ้วย2ใบก็ฝรั่งเขาเรียก True Love หมายถึงรักแท้ ทายว่าคนที่เขาเข้ามาชอบมาจีบเราเนี่ยก็เป็นคู่มั่นคู่หมายคู่ครองต้องใจคู่แท้แน่นอน เป็นคู่กันนิรันดรถ้าเป็นนักธุรกิจก็เรียกหุ้นส่วนทางการตลาดหรือเป็นหุ้นส่วนชีวิตได้ด้วย เราจะเห็นว่าเป็นไพ่ที่ดีที่สุด ในเรื่องความรัก ทั้งการเงินก็จะมั่งคั่งร่ำรวย โดยเฉพาะไพ่ใบถัดไปนี้ก็เป็นไพ่ใบใหญ่ The Devil Devil ก็เป็นขุมพลังมหาศาล ซึ่งเป็นพลังงานของจักรวาล คนที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็จะได้รับพลังอำนาจของ เทพเจ้าหน้าแพะ ซึ่งเป็นเทพที่ให้พลังทางโลกหรือ sex money power sex คือสุขภาพดี money คือพลังอำนาจกระแสเงินสด power คืออิทธิพล หรือ ดวงชะตาคนที่ได้ไพ่ใบนี้ขึ้นมาก็จะมี เสน่ห์ด้านความรักเขาเรียกเสน่หาเย้ายวนใจเป็นพิเศษ ผู้หญิงที่ได้ไพ่นี้ก็เป็นสาวไฟแรงสูง ก็คือมีเสน่ห์ดึงดูดกับเพศตรงข้ามสัญลักษณ์ของอวัยวะเพศผู้หญิง ซึ่งมีอำนาจ มีพลังเป็นในตำนาน ของ ฮินดูก็เป็นฐานรองศิวลึงนะจะเป็นรูปคนเปลือยกาย ก็หมายถึงเรื่องราวของคนสองคนไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ปิดบังก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางโลก เป็นเรื่องคนสองคนนะเป็นบางทีไปเจอคนรู้ใจคบกันไปก็กลายเป็น เรื่องชู้สาว นี่ก็เป็นไพ่ที่มารองรับ Devil ก็เป็นเทพพระเจ้าที่ เหมือนตัวเร่งปฏิกิริยาใกล้ไพ่ใบไหนก็ผลักดันให้ใบนั้นรุนแรงยิ่งขึ้นถ้าใกล้ไพ่เหรียญหรือเงินทรัพย์ ก็จะส่งผลด้านโชคลาภทางการเงิน ส่วนถ้าได้ใกล้ไพ่ด้านความรักคู่ครองเนี่ย ดวงความรักเขาเรียกดวงความรักทั้งความหลง ความรักความใคร่ ก็ทายว่าคนที่เข้ามาเนี่ยเป็นดวงคู่ผ่าน คือเข้ามาแล้วก็จะจากไป หรือเขาเรียกว่ามีความสัมพันธ์กันอย่างลึกซึ้งในที่สุดก็ดวงก็ต้องจากกันบางทีเพราะ งานคืออยู่ต่างคนต่างถิ่นอยู่แดนไกลไปไปมามาบางคนก็อาทิตย์หนึ่งเจอครั้งหนึ่งไม่ได้ใกล้ชิดว่าเลข8ก็คือดวงพลัดพรากนั่นเองความรักพลัดพรากมีเข้ามา ก็ต้อง จากกันเป็นดวง ความรัก ส่วนด้านการเงินนี่จะสถานะระดับ8เหรียญนี่ถือว่าจะ มีผลกำไรนะการแบ่งเงินเป็นรูปคนนั่งแบ่งเงินปันผลอย่างเงี้ยตอกเหรียญก็ ลงทุนเดินเครื่องได้เต็มที่ทุ่มเทได้เต็มกำลังบางคนก็ลงทุนที่จะซื้อธุรกิจช้อนซื้อมาสะสมไว้ในพอร์ตการลงทุนหรือพอร์ตร้อยล้านพันล้านใบนี้ก็เล่นหุ้นได้นะครับเปิดบัญชีตลาดหลักทรัพย์เปิดบัญชีหุ้นได้นี่ก็คือ มีโชคด้าน การแบ่งเงินปันผลกลุ่มพลังงานนะจะดีมากพวกแก๊สไฟเคมีพวก Devil ก็คือพลังงาน อย่าง ใบนี้ก็เกี่ยวกับด้าน property บ้านที่ดินนะฮะในกลุ่มนี้อาคารสูงคอนโด ภัตตาคารร้านอาหารโรงแรมนี่ก็เป็นกลุ่มที่เหมาะที่จะลงทุนซื้อได้เศรษฐกิจจะเริ่มดีขึ้นในช่วงเดือนมกราคมนี้ Wheel of Fortune เป็นกงล้อมหาสมบัติกงล้อแห่งโชคชะตาคนวันศุกร์เนี่ย ก็เหมาะที่จะเก็งกำไรด้านนี้ครับซื้อขายที่ซื้อที่ดินมาเปลี่ยนมือขายได้กำไร เป็นไพ่ใบใหญ่บางคนก็จัดสรรที่ดินหรือบางคนก็ทำธุรกิจลงหุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ย Death หมายถึงแก๊สไฟเคมี ของเน่าของเสียหรือเป็นทุกขลาภบางคนก็อย่างที่บอกคือญาติโอนสมบัติมรดกตกทอดให้เหมือนคนญาติเสียเป็นทุกขลาภไหมฮะจะได้ทุกข์แล้วมีโชคลาภตามมาภายหลัง จะเป็นไพ่ใบใหญ่ๆ The Devil Death แล้วก็ Wheel of Fortune ขึ้นมา 2-3 ใบคือดวงชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตนะพลิกผันชะตาอย่างใบนี้ก็จะให้โชคลาภทางการเงินบางคนก็ระดมทุนก้อนใหญ่ได้ เป็นไพ่เศรษฐี Queen of Pentacles ก็จะมีไพ่เงินเข้ามาเยอะมากคือมีโชค2ชั้นกินน้ำ2ต่อได้เงินก้อนใหญ่หยิบจับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จโดยเฉพาะด้านการค้าการขายธุรกิจ Seven of Cups เนี่ยเขาเรียกดวงกำลังขึ้นถ้วย7ใบคือเลข7เป็นเลขนำโชคของยิปซี เป็นเลขแห่งความต้องการที่สมปรารถนาคนที่ได้ไพ่แบบนี้เขาบอก ดวงชะตามีในถ้วยมีของขวัญของฝากของถูกใจงั้นคนที่ได้ไพ่ถ้วย7ใบก็จะเป็นคนอัธยาศัยดีด้านความรักสำหรับคนโสดนี่ก็จะมีคนมาชอบมาจีบเยอะ โดยเฉพาะอาชีพที่เข้ามาถ้าเป็นเดทขึ้นมาก็เป็นอาชีพตำรวจเนี่ยจะเหมาะที่จะเป็นดวงคู่ครองได้ ดวงชะตาเนี่ย ทายว่าช่วงนี้ไม่มีสัญลักษณ์ของ รูปดาบหรือปัญหาอุปสรรคขึ้นมาให้เห็นเลยคือถ้ามาดูแล้วไม่มีรูปดาบขึ้นมาให้เห็นเลยถือว่าดวงดีมาก คือดวงเปิดการดำเนินชีวิตจะราบรื่นดำเนินไปด้วยดี ไร้อุปสรรคโดยเฉพาะไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยจะเป็นเหรียญหรือเงินขึ้นมาให้เห็นชัดเจนเลย คือถ้าเป็นดาวหรือเหรียญขึ้นมาเนี่ยก็จะได้เงินทันทีถ้าถามเรื่องเงินว่ามีโชคไหมคนวันศุกร์ในเดือนมกราคมนี้จะมีโชคใหญ่2ก้อนใหญ่ๆวันที่ให้โชคลาภคือวันจันทร์ วันอังคารในดวงนี้จะเริ่มเฮง เราจะให้โชคลาภจันทร์อังคารพฤหัส นะสองแล้วก็วันเสาร์ จันทร์อังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์จะให้โชคลาภก้อนใหญ่ ใหญ่มากคนที่ให้โชคลาภก็คือผู้หญิงขาวบางขาวซีดโชคลาภจะอยู่ใกล้ ถิ่นฐานที่ใกล้ร้าน ขายใกล้ปั๊มน้ำมันเดทเนี่ยบางคนก็ซื้อลอตเตอรี่ไงครับก็ซื้อที่ปั๊มน้ำมันได้ตามปั๊มน้ำมันมีขาย คือหน้าห้องน้ำส่วนมากผมก็เห็นเขาบางทีไปจอดรถแวะปั๊มแล้วก็จะเห็นเขาขายลอตเตอรี่ตามข้างห้องน้ำหน้าห้องน้ำหรือตามแถวปั๊มน้ำมัน ก็ มีโชคนะครับลองแวะซื้อดูแวะเข้าห้องน้ำแล้วก็เดทคือความทุกข์ไง ไปปลดทุกข์แล้วก็ได้โชคลาภเสี่ยงซื้อโชคเสี่ยงลาภได้นะใบนี้เป็นไพ่เงิน ใกล้กับปั๊มน้ำมันหลายคนถามไงโชคลาภจะไปซื้อตรงไหนเลขตรงไหนออกแวะปั๊มแล้วซื้อลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ได้เลยท่านที่เกิดวันศุกร์ตัวเลขที่ให้โชคนะครับก็พวกนี้เลข8เนี่ยดาวเหรียญ8เลข8เหรียญ ปั๊มน้ำมัน เป็นพลังงานดีวิลก็คือเลข15นะฮะ15เนี่ยก็เป็นไพ่ที่ให้โชคลาภสำหรับคนวันศุกร์ ก็ดูไว้เป็นเครื่องช่วยประกอบการตัดสินใจก็เป็นในการวิเคราะห์ตีความ เรื่องโชคลาภการงานการเงินความรักและสุขภาพสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนมกรา ก็ดูไว้เป็นเครื่องช่วยประกอบการตัดสินใจจริงๆแล้วทุกอย่างอยู่ที่การกระทำแต่แล้วก็มาดูดวงเพื่อความบันเทิงความสบายใจเพื่อเป็นแนวทางว่าจะเหมาะจะทุ่มเทด้านไหนในช่วงนี้ก็ทายว่าดวงกำลังขึ้นจะมีลาภก้อนใหญ่นะครับนี่ก็คือดวงของท่านที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนมกราก็ขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจติดตาม การดูดวงชะตาโดยสายผ่านพระยิปซีพบกับผม MINKGIPSY TAROT ได้ในคลิปถัดไป สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อน สวัสดีครับ